ได้นี่แบ่งสรรปันส่วนแล้วบ่นี่ อันนี้ของไผนี่
นางกะนนท์บ่ได้ใส่บี
อ่าของอนนท์ อันนี้ได้จ้ะ
อันนี้พ่อกับเต็งใส่บี
<laughs> นี่พ่อกับแม่ตัวนี้ อืมอันนี้เด็กน้อยอันนี้
อันนี้น้อยกิน
อันนี้ของไผสับพวกนี้
อันนี้ของร่วมมิตรอันนี้
<laughs> ของโรเบิร์ต <laughs> มีของส่วนตัวของไผของมันอีกได้ ก็ก็ก็สิตก โอ้ทางนี้ อันนี้ก็กำลังแห้งมาเนาะแห้งสวยลมแห้งๆมาเลย สามเมงได้เป็นคนลาบ
จักสิแซ่บหรือบ่
แซ่บแซ่บ ลมก็แห้งเนาะ สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีทุกคน ตอนหับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะออกมานอกบ้านทุกคนเลยมื้อนี้ออกมาสวนมันกะพากันมาขุดมันมื้อนี้อ่าหลังจากที่พักผ่อนหลังจากขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ก็ออกมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ออกมาสวนมันพากันอ่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพากันมาขุดมันอยู่ไปแล้วออกมาสวนมันมืดครอบครัวเลยเต็มอยู่พี่แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงน้องอนนท์ทางนี้ กระท่อมน้อยไผนี่
คำน้อยไผอันนี้เพาะถามฮะ คำน้อยอนนท์บ้า
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
อานนท์นี่มาฮอดก็หาบ่อนนอนนนเนาะ
มาดงมาขุดมันขุดมัน
ฮะ
มื้อนี้พากันมาหมดครอบครัวเด้อมื้อนี้เด้อ
มาลุยขุดมันต่อแล้วบัดนี้
อยู่ป่าไปแหละ
มาหลายคนแล้วว่าอยู่ดอกมื้อนี้
อ้าว
อันนี้ก็เต็นกระท่อมน้อยนี่ก็อีพ่อกับแม่เพิ่นนอนอยู่นี่
โอ้ตอนนั้นนี่ละคืนนี้
นอนนอนเผาซับบ่
มัน
<laughs> ยันเขาลักมัน
มันมันไกลได้เผื่อหมอดอันนี้เนาะ
เออมันไกลเบิ่งมาแต่เช้านี่ประมาณไล่ได้สองชั่วโมงเนาะขี่รถเนาะ
ไกล
ทางเขานี่
มัน ทางมันยากอีกกับบ่ไกลบ่ได้ทางมันยากปวดปวดปวด
ดินทรายหลายเนาะ
อืม
มันอยู่นี่นี่ได้ลงบ่
เกือบเกือบล่ม
บืน <laughs> พากันบืน
นนท์สบายดีแล้วบ่ลูก นนท์จ๋า
มุมหมดขมุมอยู่เนาะนาย
ลิ้นกลับมา อ่าอ่า
แล้ว
สบายดีแน่ลูกล่ะ
อ่า พอได้หัวไปแตะขี้ดิน
กับหมา
กินข้าวกินหยังแล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วเด้
แล้วแล้วลุยเด้อเฮามันสิ
ไอ้ลุยนาง
อ่ามันสิค่ำ
ว้าเพียงติดหัวลูกกูลายอะไร
<laughs> ได้แล้วบ่
ไปกันนะ
เออ หั่นตัวนี้ซื่อๆติ
อ้าวใบมีดมันมันก็ต่ำกับตัวเนี้ยมันก็นาคือวางอันนี้เลยเนี่ย
เออ เออ อันเก่ามันเป็นอะไรมันบางโพดบ่
วาง
ใช้รถไถได้ปั่นกันเลย มันบาง มันบางแล้วมันหมุนบัดนี้ มันจักหมุนเวลาเราไปตากแล้วมันแห้งแล้วมันหมุน เฮ็ดบางเฮ็ดหนาหนาๆแหน่จักหน่อยนี่หนาโพดบ่แล้วสิได้พักเลย ให้มันหนาๆแหน่จักหน่อยมันจะงามบัดนี้มันจักหมุน อ่าโต ถ้าวัดนี่ก็ตกแล้ว อืม มันแตกจังซี้นะ
มันแตกวันแม่นแล้ว
ขุดคักแล้วแตกบ่ มันละทางพื้นนี่มันรอยแตก อันนี้คือกันนี่ยะๆๆไปเลย ปลาเนาะ
อือฮึ
ตกขาแข้ง
อืม
หักอันนี้ ขาดใช่ไหม ขาดลงพื้น
ว้าว
มานะมาดูมาทางนี้ดู งามกันเลย เออตัวนี้ใหญ่ครับเนาะ บ่มันขึ้นขางเนาะ
อืม
บ่ได้หักเลยตัวนี้ เป็นเงาเป็นเงาเลย
ปากกันเลยนะ
น้อยเลย
<laughs>
ขึ้นก่อนบัดขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงก่อน มันต้นปีนี้ก็บ่อยากงามปานใด ปั่นแล้วล่ะบ่นี่ หนากว่าเก่าบ่
เออใครกว่าเขา
เออ
มันลงทางทางลงทางยางก็คือมันห้อยมันหน่อยคือมันไง
อืม
เขาโอ้มันกว้าง
มันก็บ่หมุนเนาะ
เออ
เอองามอยู่นะ
ตัวใดลงทางขวางก็คือมันไง
มันเขาจะว่าได้งามอยู่เนาะ เออ คักอยู่ซะ เสือได้กินไหม
ฮะ
เสือได้กิน
จะตัว
หึ
ทำที่เจ้าเฮ็ดได้กินได้ไหม
แล้วแต่เจ้าเลยจะอยากกินอะไรจ้ะ
ลาบมั้ง
ลาบก็ลาบ
กระดูกมัน
ลมมาเดี๋ยวแล้ว คั่วเป็ดไว้ก่อน คั่วเป็ดไว้ก่อนทุกคนเลย วันนี้ก็ สิเฮ็ดลาบกับต้มสองอย่างนี่แหละ
อืมเนาะ
เอาทางนี้คั่วให้แล้วเลย อีแม่กับสามีเพิ่นสิมาเฮ็ดกินนะบัดนี้
ไปขุดมัน <laughs> แนวนักให้ลูกเฮ็ดแนวเบาแม่มาเฮ็ดบัดนี้
ลาบบ่ เฮ็ดลาบกับหยังแน่นี่
ลาบกับต้มมันก็พอแล้ว
สองอย่างก็พอเนาะ
เออ ลาบกับต้ม นั่นที่ว่าปิ้งนี่
แม่ปีแค่นี้นะ
นี่ มันก็ปิ้งบ่นั่น บ่ละ
อันนี้ใบชมโมงตัวนี้ เคยกินบ่
บ่เคย
บ่เคย
เชื่อ
บ่เคยก็ลองเอา
กินกับเกลือเด้เฮาไปป่าไปดงอยากอ่ะกินกับเกลือ
เออ ใบชมโมง
อืม
เออใช้หมดนะสองงาพอเออเรียบร้อยแล้วบัดนี้อันนี้ก็ส้มแซ่บคือกันได้ใบนี่ก็ได้อันนี้แบ่งสรรปันส่วนแล้วบ่นี่อันนี้ของไผนี่
นางกะนนบ่ได้ใส่บี
ปลา ของอนนท์อันนี้ได้จ้ะ
อันนี้พ่อกับเต็งใส่บี
<laughs> อันนี้พ่อกับแม่ตัวนี้อืมอันนี้เด็กน้อยอันนี้
อันนี้น้อยกิน
อันนี้ของไผสับพวกนี้
อันนี้ของร่วมมิตรอันนี้
<laughs> ของโรเบิร์ต <laughs> มีของส่วนตัวของไผของมันอีกได้อันนั้นบ่บ่ได้พักบ่หรือว่าซอยเอา
ผักบ่ล่ะช่อยอันนี้แหละ
พักเอาลงไปได้เนาะ
พักก็ได้
ซอยแล้วก็พักเนาะ
หาพักก็บ่มาแค่คมซุ
เอามาเลยเลย
บ่มักไป
อีพ่อเอาอะไรกินกะ
บ่มีหมวก
เหาะมักอยู่เนาะ
วันนี้ก็ของแขกของแขกของหมดบ่จะขา
เออ หมู่มึงไผได้มีหมวกในห้องใส่หมวกมันนั่นแหละ
ใส่ไปใส่มาแล้วใส่ไปเนาะ
ปะ หมวก
ผ้ากระดังแป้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 งเนาะ
แบตบ่มีหมวกกูจะเอา
มันคือดังอะไร
อันนี้ขึ้นไปเอา power bank ขึ้นไป
หาเมา
กูจะเอาท้ายกูไว้ใน
เนาะมันแตกนี่เดี๋ยวมันแตก
เตียงหั่นให้เคยเนาะเมื่อพร้อมกันตกได้นอนอะไรเต็งเต็งมานั่นเต็งมาลูก
อันนั้นหัวทาบีแล้วตอนนั้นเนาะ
อืม
เปลี่ยนขี้ไผ่กับมันใส่พื้นเอาอยากเข่านานพดใส่นี่ก็ <laughs> มันบ่สัตว์จังเทื่อมันจะไปกินไว้ที่บัดนี้
แม่นเรื่องของอีนางอันนี้ของอีนางเหรอเออ
แม่เฮ็ดคักอะไรของเจ้าเนาะ
หัวทาบี
เป็นตาแซ่บเลย <laughs> จนจนเคี้ยวคือสิขมขนาดเลย
กินน้ำกันทะแล้ว บีใหญ่ขนาดเป็ดอันนี้เสื้อเขาคือว่าเหาะกินแล้วอืม
แล้วบ่
เข้ม
บ่มีบ่เหล็กปิ้งบ่มีเหล็กปิ้งบ่
บ่บ่ได้เอามา
บ่มีแล้วใส่ซิแล้วเนาะซั่นนั่นน่ะเบิ่งตัวนี้มันมันอะไรบ่จักตัวนี้
บ่ได้เอาอันอันนั้นมาตั้นมัน
ก่อนเออๆเด้หมดเลย
อืม เดี๋ยวกันนะ
เต็มหม้อแล้วเนาะมันเนาะ อืมค่อยๆเด้อสิพงสิมือ คลนนะเออ เอาปะไว้บัดนี้ทาพดอีกบัดหนึ่ง โอเค ขึ้นรถลงไป
อ่าใส่ถุงไหม
อ่า
ได้เลือดใส่แล้วไหมใส่เลือด
ก็ก็ก็สิตกเลยโอ้ทางนี้ ทางนี้ก็กำลังแหมทางนี้ ปรุงแล้วจึงไปคั่วบ่ตัวนี้
เออ
<laughs> เหี่ยว
มีแต่บ้องเพชรคั่วเฮา
เหี่ยวไก่เลย
มันนะ เสียบตั้มอันคันบ่มี
เออ อันนี้ตำเอาตัวนี้เนาะ
เหี่ยวพอนอนพอใจแล้ว
จี้ตำเอา
โอ้ที่เขาสี่อันนี้เนาะ
น่ะ
ว่าอยู่หดสองโมงเลยนะอันนี้
หัวทาบีนี่สุกแล้วนะเขาว่า
ตัวจะกินข้าวเขาแล้วเนาะ
พอละเดี๋ยวเอาถ้วย
เดี๋ยวลอย
อืม
มาใส่
เอาออกซะ
ไปใส่โทษ
มันสิไหม้
ฮอทดอก
ค่อยๆเด้อค่อยๆตรงแล้ว
บะ
เลยได้ค่ะ
ได้แล้วเอาละใหม่ละ
ฮอทดอก
เอาปิ้งสุกแล้วก็คั่วตัวนี้ได้บัดนี้
โย่ คือเปิดพาบอก
ไฟบ่อยากแห้งเนาะ
ว่า
เอาเอาเข้านี่เอา
อ่าตักน้ำตัวนั้นมาใส่
อืม
น้ำนัวเนาะ
จัง นัวนัว
จืดแล้วตอนนี้
อืม โอเคพอละมา
เอาเอา
อืม
เอาสั่งไปฟังมาไหนทำมันถึง
นัวแล้ว
บอกกันเนาะ ไม่เป็นไร มันจะไม่ก็จะที่มาวนค่ะ ที่เป็นการนู้น
คนเช่านี่เหมือนแม่มันก็หลาย
อ่าตัวลมแห้งมาเนาะแห้งสวยลมแห้งๆบัดนี้ สาวเมียงได้เป็นคนลาบ
จักสิแซ่บหรือบ่เด้อพี่น้อง
อื้อหือ แซ่บแซ่บ ลมก็แห้งเนาะ
ซิมเอาเด้อแซ่บบ่แซ่บ
น้องผักบัว พอบ่ส่ำนี้ หึ น้ำเย็นกันบ่
เอามาใส่เลย
นั่นแหละ โอเค อืม ຕາມດ້ວຍປາແດກເນາະ ອັນນີ້ຂາດບໍ່ໄດ້ແລ້ວຕົວນີ້ເນາະ ຄັນຂາດຕົວນີ້ໄປນີ້ຄືຊິບໍ່ຄັກໂລດ.
แสนห้าแสนหก
ອືມ ເອົາ
หาเอาเลยนะ
นี่มะกอกบ่หยัง
เราเรา
ເອີ ມະກອກໃສ່ນຳ
เราบน
มะกอกนี่มันหาบ่ใส่ได้บ่บ่
ຊ່ອງມາ ເນົ່າບໍ່
บ่ได้อยู่ตัวนี้
ໄດ້ ຢູ່ຕົວນີ້ ເອົາ ร่อนใส่กัน มันหอม
ยัง
ເປັນໄດ
ผักเห็นเนี่ย
ชิมเบิ่ง
เราบ้าง
ຄົນໆໆ ແລ້ວກໍຊິມເບິ່ງ
ไปทั้ง
ເບິ່ງ ຍຸບແລ້ວໄດ໋ ອືມ ໂອເຄນະ
หอมมะกอกเนาะ
ເນາະ ອືມ
พอบ่
ໂອເຄລະ
เมื่อไหร่นอนใช้เมื่อไหร่
ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕົວນີ້ກໍ
นะ นอนละพอเบอร์ ใครจะถามนนอยู่บ้านได้ชิวว่าได้
ປາ ຍັງພົດຢູ່
โอ้โห
ขนมไส้
ຍັງພົດ ເສີຍໄດ້ ປົງແລ້ວຍັງພົດເສີຍນີ້ ແຕ່ວ່າມີໄຟຢູ່ກໍບໍ່ແຫ້ງທາງລຸ່ມ ໂອເຄ
พอดีป้าไว้ให้มันอุ่นเนาะกินร้อนๆ
บ้านขนมไส้ไหนบ้านเจ้าไหน
ຕັກຕັກເອົາຖ້ວຍຍັງມາ
โตใส่วะ
ยังฮิตยังโดน ไอ้ยองฮิตยังโดน
ไอ้ยังโตหาเจ้าบ่
ອັນນີ້ຂອງອານົນເດີ ຕົວນີ້
บ่เลย
ບໍ່ທັນ ໄດ້ເຮັດ
ไพ่อยู่นี่มีสองอันเหรียญเนี่ยไม่ทางศาสนาไม่ใช่ ช่องอันเหรียญกัน
บอกไอ้ตั้งนี่บ่อยู่เฮือนนี่
นะ
เอาไพ่อยู่เฮือนนี่บ่
มีที่ ดับดับ
จานเนาะ
ช่าง โอ้ยกตีนโอ้โห
ตอนป่วยเมืองนายพระยงกันอะไรไม่จงว่าทางที่มองก่อนนะ
เตะไพ่ ไอ้ทีบตกพุ่นเลย
ขามันจะพักได้ละ
ตกถูกรถไทยไปซื้อที
ຜັກບໍ່ ຜັກ ຜັກ
เอากว้างบุมันธรรมดาแต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้หมดตัวนั้นนี่ ไม่ได้เลยสิบสาวล้าน
แต่แรกขันได้รถไทยมาดุดเห็นดีปีนี้
เพราะว่า
ได้รถไทยมาดุดข้างในก็ได้
แม่นำกันกว่าเอ้ย
อืม
อยากเกิมหลายเลยกู
ไปเลยนั่งเลยที่เท่าแล้วเราก็เมื่อได้
บ้านเจ้าจะว่านั่นนั่นบ่
เอ้า บอสิบุกวิทย์บอแต่มือ
ພໍປະ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
เท่านี่
ເອົາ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 ໄປ ເອົາໄປ ຍ້າຍໄປ ຍ້າຍໄປ
เอาแม่นั่นเอาแม่มันคว่ำเนี่ยเอาแม่
อ้าวลูก
ໄປ ໄປພັບສອງໄດ້ປະ
มึงได้ยังเฮ้อนี่เด้อ
ເອົາ
นั่งลูกหลานนั่ง
โทรศัพท์อยู่นี่
ອ່າ ນີ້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 ເອົາໄປແນ່ ທຳແນ່ ທຳແນ່
แม่ตกเมื่อลุ่มหลายปีจะไปก่อน
ອ້າວ ຫົວທາບີນີ້
ขับมานอน
อากาศกาพ่อผู้ชมก็ได้จะหน่อย
ຫົວທາ ບີ ຫົວທາບີ ນນມາ ນນບໍ່ກິນ
แนว
ยา
ເຂົ້າ ນນລີບມາເສີຍ
มาก่อน
ມາເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ເປັນ
ข่าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
ເປັນຕາ
อ
เออลาบเป็ดเด้อลาบเป็ดเด้อ
ຢ້ານ ສຽງ ໄປນະມະ
เป็ด
แม่ใส่กระดูกอนนท์กินนี่
เพื่อน เอาให้มา
มาใช่มานอน
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ลงไปเอาไปเลย
เป็นวัด
ใช่
ไข่ อ่า ทุกคนเป็นไข่บาทนี้ หัวลมออก หนาวไข่
นั่งปัดเอาสิ้นเอากระดูกตั้งเป็นขวด
โอ้ยวันละจะให้กินแล้วโอ้ย
เมื่อคืนนี้ลมมาตุ่มตุ่มอยู่คือหลังคาสิไปเลย
เอาลูกอ่ะ
ว่าเรือก็บกลงมาเพราะให้คน
คือเราหันได้ หัวทางถึงใส่
ลมแห้งเลยเนาะพายุเนาะ
วิดได้แล้วก็เศร้า เศร้าแล้วหนาว
เข่าเจ้าด้วยลูก
ไปไปไป
ไปบุญบานเนี่ยมันก็ดังไฟแล้ว
โอ้ย ตกจะลุกแล้ว ตกจะลุกแล้วคนตุ้ย
ไปกองห้าแน่นอน
อืมคือ ครับมันคือเอามาได้ในคืนเลย
ฮะ
กกได้
เกลืออันนี้ อายบอกกินบ่ลูก
นอนมาเด้อ เช้า
หัวทาบี
กำลังว่าจะเอาเต้นเพื่อนไปนึ่ง
มีเป็นไปบนเอา ไปบุญเลย
หืม พูดจะได้ป่ะมันเนี่ยบุญดาน
แซ่บอีกแล้วไป
เอาเรื่องมือเขาตัดบาดเป็นน่ะ
อืม
มื้ออื่น
แต่แสดงว่ามื้อสุดท้ายใช่ไหมเนาะ
ห้ากับสองมือเลยเนาะ
ไม่ได้ได้มันไม่บ้า
อืมใส่บาตรก็ลงมา สีเผาก็ลงมามื้ออื่นใส่บาตรแล้วประมาณสิบโมง เขาลงมา
กลางไปฮะไปฮอดพุ่นผู้ที่เป็นฝรั่ง อืมหัวแดงมัน
โอ้ยไปตอนแรกไม่ได้
ถ้ากำลังขึ้นมดมันนี่ พออัน
พลังว่านใช่บาตร
อืมเนี่ยเขาหูว่า นี่มันไม่แข่งรถอยู่วะ
บ่มีดอก
โอ้แข่งแข่งนี่นี่มาแข่ง
บ่มีดอก เห็ดกันเองแข่งกันเอง
กินกัน
ครับเราหิวเข่าบ่ เราใช่ว่าเราหิวเข่าบ่
ตอนมันจะกินหน่อย
จะไม่ใช้ ระวังตกไปขึ้นเด้อ
อะไรนะ
อืม
มีหมดครับ
ที่เราบอก แซ่บหลาย บ่ได้ บ่ได้
เฮ็ดไปบก เฮ็ดปวดเฮ็ดทั้งบกเนาะเฮ็ดแปลกๆทั้งซื้อ
การหัน ไปงานมามันก็เมา มันเกิดจากชีวิตไซแล้ว คุณแล้ว
เราอยู่คุณน้อง
ทางมาคุณแล้ว
นะ คุณน้องอะไรมา คุณน้องเฮ็ดมันทั้งน้องแล้วคุณน้องเฮ็ดบ้านคอย
ธรรมดา บ่เลิกคือมาโคแล้ว
ผมก็ทำนั่นนะก่อน
อืม รถแมคโครนี่มันหกเมตรโหเอาบ่จกลง อืม มันมาจกให้แม่เด้อ จกให้ทับเพชรเด้อ เป็นหยัง
อืม
<laughs>
รถ
พอจะเอาหยังจก
รถพอร์ตก็สิยากหยัง
รถไปใช้บ่มีรถ
ไถร่องเบื้องหนึ่งแล้วก็ให้เขาดุดเอ้า ดุดโยกมาเบื้องนี่มันก็เป็นหนองมันก็ใหญ่เติบน้ำก็สิล้นขึ้นอีก
ใช้รถพอใจค่ะ
มันมีห่อมาปานหาย
หลานเรื่องไปเลย
มาท่าบีแล้วเออ มันจะตับมันนะ
ตับลูกนะกินไหมเลยตับ กินไหม
อานนท์นี่กินอย่างเดียวนนท์นี่กินอย่างโลนะ
เต่ายังได้ตับ
ตับ <laughs> อันนี้เต่ามันนะ
บ่แม่นเต่าลูก
คือเต่า
เต่า
ตับแหละนะ
ตับลูก
ได้กินเต่า
เต่าบ้างต้มมันอยู่ในถ้วยนี่
ได้กินเต่าอีกอนนท์ เคยเห็นเต่าอยู่
ตื่น
พอใจมีเต่าพอใจเนาะ
ตื่นแต่นอนมาได้กินเต่าครั้งละตัว
อืมกินลงละ
<laughs> กินเต่าเพื่อตัวบ่น
อืม
กินเต่า มาสวนมันไม่เคยกินเต่าเนาะ
แซ่บแซ่บอาหารทำมาเนี่ย
ไตไตไต
สองเธอตักเนาะ
แซ่บบ่เลยหิวข้าวบ่ใช่ไหม
ทางแสบจนหิว
<laughs>
มันกินข้าวเช้าเสียหมดเนาะ
อีพ่อให้บ่ได้กินข้าวเช้าเลย ป่า
เมาเลยป่ะ
ตื่นมาเพิ่นก็เมาเลยแต่ที่ชนแต่ก็ตีนั่งกินเลย
บุกเป็นบุกอันนี้พอกะ
บุกไปบุกเล่นเช้าเลย
บ่เมื่อยตินะอากาศแบบนี้
อากาศเย็น
อืมหลับเท่ากันยัง
อันนี้ถือมานำ
กินข้าวแล้วเลยทุกคนบัดนี้ พักผ่อนก่อนเดี๋ยวจังหน่อยจึงสิลงไป ลุยต่อ
บ่ไหว
จังหน่อยจังสิลงพี่น้อง
อืม พักผ่อนกันจักหน่อยนึงจังหน่อยก็ลงไปพากันขุดมันต่อ
มาไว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 
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อต้องขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่ติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งมาตลอดขอบคุณหลายๆพี่น้อง
แล้วคอยยัง
ขอบคุณขอบใจละลายๆเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายด
อืม
ี